สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก ร่วมกับ บริษัท World Media Success จำกัด เสนอรายการ คนดีสังคมดี สนับสนุนคนดีสังคมดีโดยโอโซนพาร์คซิตี้
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการคนดีสังคมดี รายการที่ส่งเสริมคนดีต้นแบบและการแบ่งปันช่วยเหลือกันในสังคมประเทศ คุณผู้ชมคะสถานการณ์โรคระบาด Covid-19 นะคะ ยังอยู่ในช่วงที่ต้องเฝ้าระวังนะคะ ดังนั้นสัปดาห์นี้เรายังคงพูดคุยกับพันจ่าอากาศเอกดอกเตอร์ประกอบกล้าหาญกันต่อ ในมุมของแนวทางแก้ปัญหาระยะยาวกับสถานการณ์ Covid-19 ในตอนนี้ไปพบกับท่านกันค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะสัปดาห์นี้นะคะเราคงอยู่กับท่านพันจ่าอากาศเอกดอกเตอร์ประกอบกล้าหาญนะคะ ซึ่งท่านก็ยังจะพูดคุยกับเรานะคะ ในมุมของสถานการณ์โรคระบาดค่ะ กับแนวทางแก้ปัญหาระยะยาวนะคะ สวัสดีค่ะ สถานการณ์โรคระบาด Covid-19 นะคะ ส่งผลอะไรบ้างคะ
ครับ อย่างแรกเราต้องยอมรับให้ได้ว่าโควิดจะอยู่กับเราตลอดไป ในช่วงภาวะโรคระบาด ทำให้เกิดสังคม New Normal หลายธุรกิจหลายบริษัทต้องให้พนักงาน work from home เด็กๆต้องเรียนหนังสือจากทางบ้าน ผู้ใหญ่สั่งอาหารออนไลน์ และไม่แน่ว่าหลังจากนี้ สังคม New Normal จะอยู่กับเราอย่างนี้ตลอดไปหรือไม่ และจะเกิดสังคม cashless หรือสังคมไร้เงินสด เพราะสิ่งที่เราสัมผัสล้วนแต่เสี่ยงต่อการติดเชื้อ และด้วยเทคโนโลยีปัจจุบัน เราสามารถที่จะเป็นสังคม cashless ได้อย่างสมบูรณ์แบบ และหลายๆประเทศเอง ก็มีการใช้ cashless โดยเฉพาะ ในประเทศจีนหลายรัฐหลายมณฑลเขาก็เปลี่ยนใช้ cashless อย่างสมบูรณ์แบบ ผมเอง โดยส่วนตัวเนี่ยผมเลิกจับเงินสดมานาน ทุกอย่างอยู่ในโทรศัพท์อยู่ในมือถือทั้งหมด
ค่ะอยากเรียนถามท่านนะคะ ถึงแนวทางแก้ปัญหานะคะ คนถูกเลิกจ้าง คนตกงาน ถูกลอยแพต้องทำยังไงอะคะ
ผมเชื่อในความสามารถของคนรุ่นใหม่ตั้งแต่ Generation Y ขึ้นไปเนี่ย และด้วยเทคโนโลยีที่สามารถเข้าถึง เราสามารถที่จะสร้างงานเป็น สิบ ล้านคน เพื่อให้คนรุ่นใหม่ได้เรียนรู้แล้วก็พัฒนาตัวเองในการที่จะเป็นนักลงทุน ระดับนานาชาติ ด้วยการเป็นเจ้าของเสื้อในหุ้นบลูชิพของ Tesla Alibaba Amazon หรือ Netflix เราแถมบัญชี เทรดหุ้นในสวิตเซอร์แลนด์ซึ่งมีความปลอดภัยอันดับหนึ่งของโลก และหุ้นบลูชิพมูลค่าประมาณ หนึ่งพัน เหรียญ พร้อมกับการอบรม และก็ให้ทุกคนได้เรียนรู้ในการที่จะเป็นนักลงทุน
แล้วมาตรการนะคะในการสนับสนุนส่วนของภาครัฐและภาคการเงินควรจะเป็นยังไงคะ
ง่ายนิดเดียวเลยครับ อันดับแรกเราต้องช่วยผู้ประกอบการแล้วก็ เอส เอ็ม อี ให้ได้ ด้วยการยกเลิกระบบเครดิตบูโร เท่านี้ทุกคนก็สามารถที่จะเข้าถึงแหล่งทุนได้ สำหรับบุคคลทั่วไปหรือคนรากหญ้า เราสามารถจะเปลี่ยนสติปัญญาให้เป็นทุน ด้วยการจุดไฟเติมเชื้อเกื้อกูล จุดไฟคืออะไรครับ จุดไฟก็คือการ เปลี่ยนทัศนคติใส่องค์ความรู้เข้าไป หลังจากเขาได้ใบประกาศ เราสามารถจะเติมเชื้อด้วยการให้เขาเข้าถึงแหล่งทุน นะครับ สถาบันการเงินต่างๆ มาร่วมมือกัน จากนั้น เกื้อกูลด้วยการรับซื้อผลิตภัณฑ์ หรือผลผลิต ทางการเกษตรจากเขา เท่านี้เราก็สามารถจะแก้ปัญหาได้ ผมขออนุญาตยกคำพูดของอาจารย์เฉลิมชัย ซึ่งน่าประทับใจมาก ท่านบอกว่า คุณบอกว่าคุณรักชาติ แต่คุณก็พากันโกงกิน คุณบอกว่าคุณรักศาสนา แต่คุณก็พากันทำผิดศีลธรรม คุณบอกว่าคุณรักพระมหากษัตริย์ แต่คุณไม่เคยปฏิบัติตามแนวทางของพระองค์เลย ผมอยากให้คนไทย ร่วมมือร่วมใจกัน ครั้งนี้เราอยู่ในภาวะสงครามที่มองไม่เห็น ที่กระทบไปทั้งโลก ถ้าเพียงแต่พวกเรารักและสามัคคีและพร้อมที่ช่วยเหลือกันเท่านั้น ชาติบ้านเมืองเรารอดแน่นอนครับ
ค่ะวันนี้เราก็ได้รับมุมมองแนวทางแก้ปัญหาที่ดีเยี่ยมนะคะในสถานการณ์การระบาดของ Covid-19 ในช่วงนี้ต้องขอขอบพระคุณท่านพันจ่าอากาศเอกดรประกอบ กล้าหาญมากๆค่ะ ความสามัคคีคิดดีทำดีพูดดีจะทำให้เราคนไทยทั้งประเทศผ่านวิกฤต Covid-19 ไปได้นะคะคนดีสังคมดีวันนี้เวลาหมดแล้วติดตามคนดีสังคมดีได้ใหม่พุธหน้าเวลา สิบสามนาฬิกาห้าสิบห้านาทีทางททบห้าวันนี้ดิฉันนวินดาลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ